การปรากฏตัวของสุนัขสีดำในความฝัน เป็นลางร้ายบอกเหตุถึงศัตรูที่น่าเกรงขาม หรือแท้จริงแล้วคือเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ที่มาเพื่อปกป้องเราจากภัยอันตรายกันแน่คะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tip Talk Together ที่ที่เราจะพาคุณท่องไปในโลกแห่งความฝันที่ซับซ้อนและน่าค้นหา สุนัขสีดำเป็นภาพฝันที่มักจะทำให้หลายคนรู้สึกหวั่นใจเมื่อตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะ ด้วยสีที่ดูลึกลับและน่ากลัว แต่คุณรู้ไหมคะว่า เบื้องหลังเงาสีดำนั้น อาจซ่อนคำทำนายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ขึ้นอยู่กับท่าทีของมันในความฝันค่ะ คลิปนี้จะเจาะลึกทุกแง่มุมของการฝันเห็นหมาดำ ดูจบครบในที่เดียวแน่นอน เราจะไปดูกันตั้งแต่ความหมายโดยรวม คำทำนายตามพฤติกรรมของสุนัข ความหมายในด้านความรัก การงาน สุขภาพ และที่ขาดไม่ได้ เลขเด็ดนำโชคท้ายคลิปค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูความหมายภาพรวมกันก่อนนะคะ
ในทางจิตวิทยา
สุนัขสีดำมักจะเป็นตัวแทนของเงาในใจ หรือสัญชาตญาณดิบที่เราซ่อนไว้ อาจเป็นความกลัว ความโกรธ หรือพลังบางอย่างที่เราไม่เคยรู้ว่ามี แต่ในตำราทำนายฝันของไทยโบราณ การฝันเห็นสุนัขสีดำส่วนใหญ่มักจะเป็นลางเตือนค่ะ โดยรวมแล้ว ความฝันนี้มักจะเตือนให้ระวังศัตรูคู่แข่ง หรือคนที่คิดไม่ดีกับเรา อาจมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาท้าทาย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นฝันร้ายเสมอไปนะคะ เพราะถ้าสุนัขดำในฝันมีท่าทีที่เป็นมิตร ความหมายก็จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้เลยค่ะ ทีนี้ความหมายจะดีหรือร้าย ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องหมาในฝันทำอะไรกับคุณนะคะ เรามาเจาะลึกกันเลยค่ะ ถ้าฝันว่าโดนหมาดำกัด นี่คือคำเตือนที่ชัดเจนที่สุดค่ะ ให้ระวังจะถูกคนใกล้ตัวหักหลัง หรือมีศัตรูคอยจ้องทำร้าย อาจมีเกณฑ์เจ็บป่วย หรือเดือดร้อนเพราะคนอื่น ถ้าฝันว่าโดนหมาดำวิ่งไล่ หมายความว่าคุณกำลังมีเรื่องเครียด มีปัญหาที่ยังแก้ไม่ตก หรือกำลังหวาดกลัวใครบางคนอยู่ แต่ถ้าฝันว่าหมาดำเป็นมิตร มาเล่นด้วย หรือกระดิกหางให้ แบบนี้กลับเป็นเรื่องดีมากๆค่ะ หมายถึงคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีอิทธิพล หรือจากคนที่เราคาดไม่ถึง ศัตรูอาจจะกลับกลายเป็นมิตรได้ด้วยนะคะ ถ้าฝันว่าได้ลูบหัวหรือให้อาหารหมาดำ ทำนายว่าคุณจะสามารถเอาชนะใจศัตรู หรือจัดการกับปัญหาที่ยากลำบากให้ผ่านผลไปได้ด้วยดีค่ะ ถ้าฝันเห็นหมาดำตาย ถือว่าเป็นเรื่องดีค่ะ หมายถึงศัตรูจะพ่ายแพ้ไป หรือเคราะห์ร้ายต่างๆ ที่คุณเผชิญอยู่กำลังจะหมดสิ้นไปค่ะ แล้วความฝันนี้จะส่งผลกับชีวิตจริงในด้านต่างๆ ของเรายังไงบ้างนะ มาดูกันค่ะ ด้านความรักสำหรับคนโสดให้ระวังคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ อาจเป็นคนเจ้าเล่ห์ มีความลับปกปิด หรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ ส่วนคนมีคู่เป็นช่วงที่ต้องหนักแน่นเข้าไว้ อาจมีเรื่องเข้าใจผิด หรือมีคนพยายามยุแยงให้ทะเลาะกันค่ะ ด้านการงาน การเงิน ด้านการงานต้องรอบคอบเป็นพิเศษ มีเกณฑ์จะถูกเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้ง หรือมีคู่แข่งที่น่ากลัวปรากฏตัวขึ้น ส่วนการเงินให้ระวังการถูกโกง หรือการลงทุนที่ผิดพลาด อย่าไว้ใจใคร เรื่องเงินเงินทองทองในช่วงนี้เด็ดขาดค่ะ ด้านสุขภาพ หากฝันว่าโดนหมาดำกัดหรือทำร้าย อาจเป็นลางบอกเหตุเรื่องการเจ็บป่วยได้ค่ะ ควรใส่ใจดูแลสุขภาพของตัวเอง และคนในครอบครัวให้ดีนะคะ และให้ระวังเรื่องความเครียดสะสมด้วยค่ะ และแล้วก็มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะคะ เลขนำโชคจากความฝันสำหรับการฝันเห็นหมาดำ สัตว์สี่เท้าผู้ลึกลับ เลขที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือ เลขเด่น สี่ เลขรอง สี่ศูนย์ สี่สี่ สี่แปด สี่ศูนย์แปด ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะ แต่ก็ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะ เนื่องจากฝันนี้ส่วนใหญ่เป็นลางเตือน เราจึงจะเน้นไปที่วิธีแก้เคล็ดกันเป็นพิเศษค่ะ วิธีแก้เคล็ดเมื่อเราฝันร้าย วิธีแก้เคล็ดที่ดีที่สุดก็คือการไปทำบุญกับสัตว์นะคะ โดยเฉพาะการบริจาคเงินหรืออาหาร ให้กับมูลนิธิสุนัขจรจัด หรือการไถ่ชีวิตสัตว์ เพื่อเป็นการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร และลดทอนเคราะห์กรรมต่างๆ ให้น้อยลงค่ะ และควรไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ วิธีเสริมดวงเมื่อเราฝันดี หากฝันว่าสุนัขดำเป็นมิตร ให้ลองกลับไปตอบแทนบุญคุณคนที่เคยช่วยเหลือเรา หรือไปทำบุญกับสัตว์เหมือนเดิม เพื่อเป็นการเสริมบารมี และรักษามิตรภาพดีๆ ให้คงอยู่กับเราต่อไปค่ะ สรุปแล้ว การฝันเห็นสุนัขสีดำเป็นเหมือนกระจก สะท้อนให้เห็นถึงอุปสรรคและศัตรู แต่ในขณะเดียวกันก็ชี้ให้เห็นถึงมิตรแท้ และผู้ช่วยเหลือได้เช่นกันค่ะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่าทีของมันนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ ไม่ว่าคำทำนายจะเป็นอย่างไร อยากให้มองว่าความฝันนี้อาจจะกำลังท้าทายให้เราหันไปเผชิญหน้ากับเงาในใจเราเอง หรือมองให้ลึกลงไปในคนที่เราอาจเคยมองข้าม เพราะบางครั้งมิตรแท้ที่คอยปกป้องเราอาจมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยฝันเห็นน้องหมาดำกันบ้างไหมคะ ในฝันน้องดุหรือเป็นมิตรเอ่ย คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ และครั้งหน้าอยากให้เราเจาะลึกความฝันเรื่องอะไร บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ